ช่วยดูคลิปให้จบด้วยนะครับ
ครับ สวัสดีครับเจอกันอีก หนึ่งคลิป คลิปที่แล้วก็สอนขั้นตอนติด ติดประกบกันเป็นวงกลมนะครับ ขั้นตอน นี้ขั้นตอน ที่สำคัญ เหมือนกันก็คือ เราจะมาขัดให้มันเรียบ นะครับ แล้วเราก็จะไปใช้กระดาษทรายขัดอีกรอบหนึ่ง แล้วก็ขั้นตอนนี้ก็สำคัญมากต้องใช้ สมาธิ ถ้าผิดพลาดหน่อยนึงก็มันก็จะได้กลับไปทำใหม่อีกทีนึง นะครับ ก็จะ มาทำให้ดูนะการขัด ต้องให้มันเสมอขอบกันเนาะ ขัดจากที่รอยต่อเราต้องทำให้เสมอขอบแล้วก็มาขัดลบรอยต่อ เพื่อเอ่อ ลบการมองเห็นให้มากที่สุด จะไม่ให้เห็นรอยต่อให้มากที่สุด เท่าที่จะทำได้เนาะ ก็เดี๋ยว เดี๋ยวช่างจะ ขัดให้ดูเดี๋ยวก็จะมาเปิดกล้องอีกทีหนึ่งนะครับ โอเคครับก็ ลบรอยต่อเรียบร้อยตรงนี้ มันจะมองไม่เห็น ตรงนี้เนาะ ครับ ให้ลบรอยต่อตรงนี้ ให้เป็นขอบให้มันตรงกับขอบข้างนอกเนาะ ให้ไม่ดูน่าเกลียดเนาะ มันก็จะเป็นแบบนี้ เดี๋ยวจะขัดให้ดู ทั้งวง นะครับเนาะ ที่ต้องปิด ปิดกล้องไว้เพราะว่ามันเสียงดังเนาะ เดี๋ยว โอเคนะครับ อันนี้ เราก็ไปใช้กระดาษทรายเบอร์เอ่อ เบอร์สามร้อยอ่ะ เบอร์เท่าไหร่อ่ะ <laughs> เบอร์สามร้อยยี่สิบขัดนะครับกระดาษทรายสีดำนะ ต้องเอากระดาษทรายสีดำ มันจะได้ไม่เปลืองแล้วก็มันทน นะครับ แล้ว <coughs> สำคัญคือตัวนี้ลูกหมูตัวนี้ แล้วก็ ใบขัด คือต้องใช้แบบหัวแข็งนะครับ ใช้แบบแข็งหัวแข็งนะ ใช้เบอร์สามร้อยยี่สิบ สี่นิ้วนะครับเนาะ เอาไว้เป็นไปขัด นะครับเป็นเกร็ดความรู้แล้วก็ที่ที่ตับเอ่อที่ช่างใช้อยู่เนาะ แล้วก็ <coughs> ขั้นตอนต่อไป อาจจะเป็น ขั้นตอนที่แบบในสมองที่มันจะจำได้เนาะ จะสอนจะไปสอนเผื่อแผ่ไว้ คืออุปกรณ์ตกแต่งนิดๆหน่อยๆอาจจะลืมเนี่ยลืมอีกแล้ว ลืม ตัดแป้นมาหรือเปล่า ก็ ขั้นตอนต่อไปผมก็จะสอนการทำ คอน อันนี้คอนสะพานโค้งเนาะช่างต้อมได้ทำใหม่แล้วทำเป็นแบบสะพานโค้ง ใช้ไม้ที่ ไม้อลางบ้านบ้านผมเนี่ย ใช้ไม้อลางมาทำเพราะมันจะเป็นลวดลายสวย มันจะเป็นออก สวยมากเลย ถ้าก็ลองสั่งดูเอาไปดูนะครับมันจะสวยไหมมาช่วยอุดหนุนช่างต้อมหน่อยเนาะ เพราะว่าต้องเป็นทุนการศึกษาของลูกเนาะก็ต้องดูแลแม่แล้วก็ลูก เมียก็ไม่มีก็ต้อง ทำอยู่คนเดียวนี่แหละ มันจะมีมันจะใช้เป็นกากบาทแบบนี้เนาะเป็นตัวทีไม่ใช่กากบาท มันจะเป็นโค้งสวยมากเลยเวลาเราใส่เข้าไปแล้วก็ จะสอน ในตอนขั้นตอนที่ ทำนะครับว่างๆนั่นแหละถึงจะลงอีกผมจะลงไปเรื่อยๆเนาะ อันนี้เป็นคอนล่างเนาะคอนก้นมัน อันนี้ประตูประตูนี่ไม้ประดู่ เอาให้ดูเลยว่าไม้ประดู่ไหมก็ไม้ประดู่เนาะ ตรงนี้ จะมีแค่นี้แล้วก็จะมีหัวบนมัน หัวจับ สี่ข้างบนจับก่อนมันข้างบน ก็ มาใช้ตัวนี้แหละที่ทำ ใช้มือจับ แล้วก็ค่อยทำ ไม่มีเครื่องมือนะครับ มัน ทุกชิ้น ทุกขั้นตอน ช่างต้อมทำด้วยมือมือหมด ไม่ได้ใช้เครื่องมืออุปกรณ์อะไรก็มีแต่เครื่องตัด เพื่อมาช่วยเนาะมันไม่มีเครื่องมือ สินค้ามันก็ช้า คนรอมันก็หงุดหงิดเนาะครับเนาะก็จะ พยายามหาเครื่องมือมาช่วย ให้มันเร็วขึ้นนะครับ วันนี้ก็ ก็ฝากช่องของ คนขายสุ่มแฟมิลี่นะครับช่างต้อมเนาะ ก็ฝากติดตาม ปากต่อปากนะครับ ช่วยบอกช่วยแชร์ แล้วก็ ทาง Facebook ก็ คนขายสุ่มเนาะ ก็แฮชแท็กแฮชแท็กอยู่ ใต้คลิปนั่นแหละจิ้มเข้าไป ถ้าสนใจอยากดูคลิปดูกรงนกดูสุ่มไก่ นะครับแล้วก็จิ้มเข้าไปดู แล้วก็ช่วยแชร์ให้ผมหน่อยนะครับ วันนี้ก็สวัสดีครับ